สวัสดีครับเพื่อนๆผมจะมาดูของ เอ็ก อี ซี หน่อยนะครับ วันนี้ลบ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ตามที่ผมว่านะครับผมแล้วก็ราคาได้พุ่งขึ้นมาเลยนะครับ ตามที่คาดการไว้นะครับส่วนนี้นะครับ หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับผมอาจจะลงไม่ถึงมา หนึ่งห้า นะครับที่ตามคาดการไว้แต่เราบอกแล้วว่าแนวต้าน
แนวรับก็หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์เป็นราคาที่สวยงามมากนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆพุ่งมาอย่างแล้วนะครับพุ่งแล้วนะครับตอนนี้น่าจะบวกได้นะครับน่าจะผ่านจุดต่ำสุดของ เอ็ก อี ซี แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะรีบ
ลงคลิปนะครับเพื่อนๆรีบลงคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับว่าตัวนี้น่าสนใจหรือเปล่านะครับโอเคนะครับ เอ็ก อี ซี นะครับตอนนี้ถ้าคนไหนที่เข้าตอนที่ลบอยู่ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ปอดบวก เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ rebound พลิกเป็นบวกอีกแปด แปดบวกแปดก็เป็นบวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสำหรับ เอ็ก อี ซี นะครับ โอเคนะครับนี่คือตามเป็นของ เอส ซี นะครับ เอส หนึ่ง นะครับก็สวยงามมากนะครับผมก็คนที่ได้ราคาต่ำๆที่ผมโพสต์ไว้ตอนเช้าก็ดีใจด้วยนะครับก็หวังว่าจะเป็นราคาที่ต่ำที่สุดในชีวิตแล้วนะครับเป็นเป็นราคานี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะรู้สึก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในความรู้สึกนะครับผมโอเคนะครับลุ้นกันต่อไปขอให้ทุกคนมีกำไรนะครับผม เอ็ก อี ซี นะครับผม เอ็ก อี ซี นะครับ Market Cap นะครับก่อนหน้านี้เราอยู่ที่อันดับสามสิบสอง สามสาม สามสี่ นะครับผมแล้วก็ตกไปอยู่อันดับที่สิบเก้าถ้าเกิด volume ขึ้นมาแรงนะครับเดี๋ยวอาจจะขึ้นไปขยับอันดับก็ได้แต่ขอให้เพื่อนๆรู้ไว้ว่านะครับกราฟตลาด Forex เขามักจะเล่นอยู่แบบนี้นะครับตลาดตลาดคริปโตนะครับเขาจะลงแบบนี้นะครับเวลาขึ้นเขาไม่จำเป็นต้องเยื้องยาวแบบนี้นะครับไม่ต้องเป็นต้องเยื้องยาวไปลงมาแปดเมตรแปดเมตรเฉียงไม่จำเป็นต้องแปดเมตรเฉียงนะครับอาจจะเป็นแปดเมตรตั้งตรงแบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นแล้วต่อให้คุณลงมาทรมานใจขาดใจนะครับมันจะขึ้นเป็นวันขึ้นแบบหนึ่งชั่วโมงมันก็ไปได้นะครับประมาณนี้นะครับผมนี่คือ เอ็ก อี ซี เอามาฝากเพื่อนๆนะครับผมก็ดีใจด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้ชี้นำให้ซื้อราคาแต่อย่างใดนะครับก็เอามาบอกกล่าวกันเฉยๆให้ถือว่าผมดูในใจก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ